สวัสดีครับ ผมทามจาก SC Film Cool ครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับข้างในนะครับของ Volvo S90 T8 Recharge นะครับ ข้างในนะครับก็เป็นภายในของ Volvo ที่คล้ายๆกับ Volvo รุ่นอื่นๆนะครับ แต่จะมีทีเด็ดความเจ๋งอยู่ตรงนี้ครับ เกียร์นั่นเองนะฮะ เกียร์ตรงนี้เนี่ยเขียนว่า Orrefors Sweden นะครับ เป็นเกียร์ใสๆ โอ้โห ซึ่งเป็นเกียร์ที่เฟี้ยวมาก แล้วก็พวก build quality ทุกอย่างนะครับ ของ Volvo ไม่ต้องพูดถึงครับแน่นตึบไม่มีโยกเลยฮะ ตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับผม2ใบนี่นิ้วเลอะแน่เลยครับ เป็นสีดำนะครับ ภายในของ Volvo นะครับทำให้ขึ้นมาแล้วรู้สึกนั่งสบายครับ แล้วก็หรูหรา แล้วเครื่องเสียงนะครับไม่ธรรมดาครับ Bowers and Wilkins นะครับ ถ้าใครได้ฟังนี่ก็ติดใจกันแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับผม ผมทามลาไปก่อน สวัสดีครับ